นี่คือภาพวาดที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ Salvator Mundi มูลค่ากว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ราคามันไม่ได้อยู่แค่ในสีหรือลายพู่กัน แต่มันอยู่ที่ใครเป็นคนวาด ใครซื้อไป และที่สำคัญทำไมมันถึงหายไปจนถึงทุกวันนี้ ภาพวาดนี้เชื่อว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีวาดด้วยตัวเอง ชายในภาพคือพระเยซูถือลูกแก้วใส สัญลักษณ์ของจักรวาล มือขวายกขึ้นเป็นท่าประทานพร และหลังจากศตวรรษที่ สิบหก ภาพก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ภาพนี้โผล่มาอีกครั้งในการประมูลเล็กๆที่รัฐลุยเซียนา ราคาขายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เท่านั้น เพราะทุกคนคิดว่ามันคือสำเนาครับ แต่กลุ่มนักสะสมศิลปะชาวอังกฤษสองคน มองเห็นอะไรบางอย่าง พวกเขาซื้อมันมา แล้วส่งให้กับภัณฑารักษ์ระดับโลก วิเคราะห์ผลออกมาคือ พู่กันบางส่วนตรงขอบปากกาและนิ้วมือ ตรงกับลายเซ็นของดาวินชี นักวิทยาศาสตร์ใช้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนซ์ตรวจชั้นสี พบว่ามีส่วนผสมเดียวกันกับที่ใช้ใน Virgin of the Rock และ Mona Lisa รวมถึงเทคนิคการวาดความเบลอที่เรียกว่า sfumato ที่มีเพียงไม่กี่คนในโลกที่ทำได้ สรุปแล้วคือมีโอกาสสูงมากว่านี่คือผลงานจริงๆของดาวินชี หรืออย่างน้อยก็ถูกวาดโดยลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดที่สุด แล้วในคืนหนึ่งปี สองพันสิบเจ็ด คริสตี้ประกาศประมูล Salvator Mundi เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แต่มีคนสู้ราคากันเกือบ ยี่สิบ นาทีเต็ม สุดท้ายก็มีผู้ซื้อไม่ประสงค์ออกนาม คว้าภาพไปที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบจุดสาม ล้านดอลลาร์ แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะโลก ภายหลังเนี่ยก็พบว่าผู้ซื้อนะครับคือเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานแห่งประเทศซาอุดีอาระเบีย และภาพก็ถูกขนขึ้นเรือยอชต์จากนั้นมันก็หายไปจากสายตาโลกตลอดกาล